สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับ Thai History อีกเช่นเคยนะครับ จากที่เป็นข่าว ว่ากองทัพว้าแดงรุกชายแดนไทย วันนี้ Thai History ก็จะพาไปรู้จักกองทัพว้ากันนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ Thai History ด้วยนะครับ จากที่มีรายงานข่าวสถานการณ์แนวชายแดนไทย บริเวณดอยหนองหลวง และดอยหัวม้า ฝั่งตรงข้ามพื้นที่อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยพบว่ากองทัพสหรัฐว้า หรือ UWSA ในพื้นที่บ้านค่ายหลวง ได้ตั้งฐานย่อยอีกรวม 5 ฐาน ซึ่งการไทยได้สั่งการให้กองกำลังทัพว้าแดงถอนกำลังออกจากพื้นที่ไทย ซึ่งข้อพิพาทระหว่างกองทัพไทยกับกองกำลังว้าแดง เดิมสมัยกองทัพเมืองไตที่มีขุนสาเป็นผู้นำ ได้เข้าสร้างฐานที่มั่นบริเวณดอยหัวม้า และดอยเนินสูงข่มใกล้เคียงรวมจำนวน 5 ฐานปฏิบัติการ ในพื้นที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ต่อมาทหารของกองทัพเมืองไตของขุนสาได้ถูก กองกำลังว้าแดงบุกเข้าโจมตี และยึดฐานที่มั่นเหล่านั้นเป็นของว้าแดง ว้าแดงเครือข่ายอิทธิพลยึดพื้นที่ริมชายแดน พื้นที่ดอยหนองหลวงและดอยหัวม้า ฝั่งตรงข้ามอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน กลายเป็นพื้นที่ทับซ้อนที่ทั้งไทยและเมียนมาไม่มีการนำไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ จนกลุ่มว้าแดงเข้ามาตั้งบ้านเรือน พื้นที่ดังกล่าวทั้งเมียนมาและไทยต่างอ้างสิทธิ์ในเขตดินแดน แต่ไม่มีชาติไหนเข้าไปยึดพื้นที่อย่างจริงจัง ตอนนี้ริมชายแดนไทยเมียนมามีพื้นที่ว่างทั้งสองประเทศต่างอ้างสิทธิ์ แต่ไม่มีการนำไปใช้ประโยชน์ อยู่จำนวนมาก พื้นที่ดังกล่าวที่ว้าแดงเข้ายึดก็เช่นกัน ทั้งไทยและเมียนมาไม่กล้าบุกเข้าไปยึดพื้นที่ ซึ่งที่ผ่านมากลุ่มว้าแดงเข้ามาอยู่นานกว่า 10 ปี ในยุคก่อนกลุ่มว้าแดงมีความแนบแน่นกับไทย ซึ่งไทยเองก็ใช้ว้าแดงในการกันการเข้ามายึดครองของเมียนมา ขณะที่ทางการเมียนมาก็รบกับพวกว้าแดงมานานแล้ว ทำให้ไม่กล้าเข้ามายึดพื้นที่ ดังนั้นต้องยอมรับว่ากลุ่มว้าแดงอยู่ในพื้นที่นั้นมานานแล้ว แต่ตอนนี้กลับเริ่มมีคำถามว่าเป็นการรุกดินแดน การดำเนินการหลังจากนี้ ไทยควรเจรจายึดพื้นที่ดังกล่าว และแสดงความเป็นเจ้าของพื้นที่ เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวไม่ได้เป็น No Man's Land หรือพื้นที่ที่ไม่มีผู้อยู่อาศัยอีกต่อไป เพราะกลุ่มว้าแดงเข้าไปครอบครอง แต่การจะใช้กำลังเข้าไปยึดครองนั้นค่อนข้างลำบาก เพราะไทยรบกับว้าแดงยึดพื้นที่ได้ ทหารเมียนมาก็ไม่ยอมแน่นอน ก็จะสู้รบกันกับเมียนมาอีก ซึ่งที่ผ่านมาทหารเมียนมาวางท่าทีนิ่งเฉยมาตลอด แต่ถ้าเมื่อใดที่ไทยใช้กำลังเข้าไปยึดพื้นที่คืนมา เมียนมาก็จะแสดงท่าทีรุกรานกลับ ดังนั้นการยึดพื้นที่คืนไทยต้องใช้กำลัง จะไม่รบกับว้าแดงเพียงอย่างเดียว แต่ต้องสู้รบกับพม่าด้วย ขณะเดียวกัน ในช่วงหลังกลุ่มว้าแดงสนิทสนมกับมหาอำนาจจีนมากขึ้น สิ่งที่ทางการไทยควรทำคือ ต้องให้จีนเป็นตัวกลางในการเจรจากับว้าแดง แต่จะไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าว้าแดงอยู่พื้นที่ตรงนั้นมานานแล้ว จะให้เขาถอนออกจากพื้นที่ไม่ใช่เรื่องง่าย ขณะที่พื้นที่ของกลุ่มว้าแดงในเขตเมียนมาก็ไม่ได้มีอยู่มาก สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือ การยื่นข้อเสนอแลกเปลี่ยนกับกลุ่มว้าแดง เพราะที่ผ่านมากระบวนการทางการทูตของทหารมักใช้วิธีนี้ แต่ถึงอย่างไรต่อให้ว้าแดงจะถอยออกจากพื้นที่ แต่ไทยก็ไม่ได้เข้าไปยังพื้นที่นั้นได้ง่ายๆ เพราะเมียนมาก็ไม่ยอมแน่นอนสรุป ต่อให้คุยไปรบไปก็ไม่มีประโยชน์ แต่ไทยต้องพยายามกันไม่ให้อิทธิพลของว้าแดงเพิ่มขึ้น เพราะมีการตั้งข้อสังเกตว่าพื้นที่ริมชายแดนนั้นเป็นแหล่งผลิตและขนย้ายยาเสพติด ซึ่งมีผลกระทบโดยตรงต่อไทย ดังนั้นการตัดอิทธิพลบริเวณนี้จะช่วยทำให้ขบวนการสีเทาต่างๆ ลดบทบาทลง ซึ่งเป็นผลดีต่อไทย
ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังวิดีโอนี้จนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานให้ Thai History ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณครับ